บัดนี้แม่ก็เลยเหลียวเห็นว่าโอ้ยพ่อจ้ำเลาคือไปอยู่พุ่นว่าซั่น
เออ
แม่ก็เลยย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งแล้วบัดนี้โอ้ยส่องหาตัวเลขในสางกันน่าว่าซั่น เหลียวลงไปก็บ่เห็นตัวเลขบัดนี้แต่ว่าน้ำหันขึ้นมาจนสิเต็มสางเด้
เออน้ำขึ้นมาเต็มสางเลย
น้ำเลยว่าโอ้ยน้ำมันแต่ไสคือหลายแท้จนน้ำเขียวเขียว
อื
แต่ว่ามันเป็นคือจังอันน้ำมันเดือดคือจังหม้อข้าวต้มนี่แหมมันเดือดพุดพุดพุดจังซี้
ม ครับคือจัง คือจังน้ำพุดน้ำพุดนี่เนาะน้ำร้อนนี่เห็นบ่
แม่นบัดนี้เหลียวลงไปสิเห็นพญานาคก็บ่เห็น
เออ
เออบ่เห็น
บ่เห็น
บัดนี้อัน <laughs> บัดนี้ก็ว่าคือจัง มาพี่เลยบัดนี้มาบุรพารามพี่โอ้ยฝันยาวเด้อ
เออครับอ๋อ
มาบุรพารามบัดนี้มายังบ่ทันได้นั่งซ้ำ
อืม
ปู่ไก่สอนเอิ้นใส่ก่อน
อ๋อผู้ไก่สอนเนี่ย
แม่น อันปู่ไก่สอนว่าอัน โอ้ยแม่เอ้ยคือบ่เห็นหน้าเห็นตาแท้น้อว่าซั่น
อืม
ไปจังได๋ว่าซั่นโอ้ยปู่เอ้ยผู้ข้านี่ยากนำไร่นำนา
เออไปเห็นหน้าบ่ติ
อันลูกหลานเขาไปปั้นนาให้หว่านก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
อ๋อครับ
ก็เลยไปหว่านข้าวอยู่ก็เลยวาจั่งซี้ บัดนี้อัน บ่มาก็คิดฮอดคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นเว้ากับเลานะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยนั่งลงบัดนี้เลยหัว
เออ
เลาละหัวอ้าปากนางฟ้าวพุ่นฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่น
หัวคนดีใจอย่างนี้ติ
อัน บัดนี้ก็เลยหัวนำกัน
เออ
แม่ก็หัวเลาก็หัว
หัวใส่กันนะแม่
หัวบัดใดปากเลาแดงจึ่งครึ่งอยู่ตาเลาแดงเมาเมาอยู่เป็นกลายเป็นหัวพญานาค หัวมังกร
เป็นตาย้านใช่ปะ
เป็นตาย้านอีหลี
เป็นตาย้านเนาะ
เป็นมังกรออกมาหนวดปลิวอยู่จั่งซี้
อื
หนวดเลาน่ะ
ม สร้างว่าเนาะ
มีหนวดพร้อมหนวด ข้างนี้ก็สามหนวด ข้างนี้ก็สามหนวดหนวดคือหนวดปลาหมึกนี่แหม
ครับ
มันเพิ่นหัวบัดใดมันก็ติ่งอยู่จั่งซี้
เออ
อันนี้อัน
วันนี้ วันนี้เพิ่นว่าจังไดล่ะบัดนี้ต่อไป
บัดนี้ก็บ่ว่าจั่งใดแล้วก็บัดนี้ ก็ส่ำนั้นบัดนี้ก็ว่าคือจั่งได้เมียบ้านนี่ล่ะคือเมียเรือนแม่น่ะ
เออ ไปบ้านเฮียนไปเฮียนติ
เออไปจั่งใดคือจั่งปุ๊บปั๊บก็เลยไปเรือนเจ้าของ
อืม
บัดนี้มีคนขี่รถนำบัดนี้
นำแม่น่ะ
แม่น รถอัน รถจั่งซี้ล่ะนี่ไสล่ะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์บ่
รถบ่รถปิกอัพนี่แหม
อ๋อรถกระบะปิกอัพ
แม่น สีเขียวแก่ๆ
ครับ
สีเขียวแก่ๆไปฮอดหน้าบ้านแม่ล่ะเพิ่นละจอดปุ๊บ
เออครับ
เพิ่นละป้อนหน้าออกมาวางสิล่ะรถแต้มหนึ่งว่าซั่น
รถแต้มหนึ่ง
แม่ก็เลยว่า เอา รถอีหยังเหล่าว่าซั่นเพิ่นก็เลยซ้ำเที่ยสองอีกว่ารถแต้มหนึ่งว่าซั่น
เออรถแต้มหนึ่งว่าติ
ว่าสิถามว่าอีหยังรถนะ
ทะเบียนรถก็บ่แม่น
บ่ทันได้ถามไปออดหลอด
บ่ว่าไปเลย
ผู้เมียพร้อม
อ๋อรถแต้มหนึ่งนี่หมายความว่าจังไดแม่
บ่ฮู้คือกันแม่เสี่ยงเลข47 มีคนเอาไปให้เสี่ยง
เป็น สี่เกียรติ อืมในคืนนั้นในจุดนั้นระหว่างนั้น
ในมื้อนั้นล่ะแม่น
แต่รถตัวหนึ่งว่าติ
นั่นล่ะ
มันสิบ่เป็นหยังดอกวะ
เพิ่นว่ารถแต้มหนึ่งจักมันรถหน้าหรือรถหลังก็ยังบ่รู้
มันสิบ่เป็น46บ่
จักแล้ว แต่มื้อต่องวดเด้อบัดนี้เด้อเอาสิเอามื้อต่องวดให้อีกเด้อ
เออ
มื้อต่องวด แม่นวลเอาอัน ไอ้ไข่ไปให้ แม่นวลเอาไอ้ไข่ไปให้
อ๋อไอ้ไข่ไปให้
เอาไอ้ไข่ไปให้
เออเป็นเหรียญเป็นรูปเพิ่นละติ
เป็นรูป อันซ้ำนี่ล่ะ
เออรูปไอ้ไข่น้อยๆยืนนั่นน่ะ
แม่น
อ๋อ
บัดนี้แม่นวลเลยบอกว่าอัน แม่ทุมว่าซั่นอัน ยามกินข้าวกินน้ำเอิ้นเพิ่นโลดเอิ้นเพิ่นมากินนำกัน อันยาหายาอีหยังจั่งซี้นะแบบว่ามันจั่งมันบ่ยุ่งยาก
อืมครับ เออเอิ้นเอามากินมาอยากเอาติ
เอิ้น เอิ้นกินพร้อมกันโลดบัดนี้มื้อนั้น
อ๋อ
เราไปหายามมื้อเช้าเอาไปให้แม่ยามมื้อเช้าแม่นบ่
ครับ
ยามมื้อแลงมาแม่ก็กินข้าวแม่ก็เอิ้นเลย
เออมาเด้อไข่กินข้าวแล้วแม่ติ
เอิ้นให้ไข่กินข้าวแลงนำบัดนี้ก็เลยว่า
ครับอืม
กินข้าวเฮาก็เว้ากันแม่นบ่เว้ากันคือจั่ง
ครับ
กินกับลูกกับหลานจั่งซี้ล่ะ
กินไปคุยไปเนาะ
ก็เลยว่า กินไปคุยไป ก็เลยว่า ไข่ซั่นเนาะ อันมื้ออื่นเฮาไปกองสลากเถอะเว้ยซั่น
อ๋อ
แม่ว่าเดะนี่
ส่วนเพิ่นไข่นั่นน่ะ
ชวนเพิ่น
อืม
คือเฮาสิไปมื้อแลงซั่น
บ่
ไปก็บ่ได้ย่างเดะเครื่องบินเฮาก็มีแล้วว่าจั่งซี้นะ
โอ้
เครื่องบินเฮาก็มีขี่ไปโลดแหล้วว่าซั่น
บัดเขาเลยพากันขึ้นเครื่องบินอีหลีบัดไปอีหลีบัด
ไปอีหลีแหล้ว
<laughs>
ในฝันน่ะ นอนแล้ว
อืมเนาะ
ก็ฝันบ่
ครับ
อันก็นอนซั่วสิได้นอนเนาะก็พุ่นละซั่วสิได้ฝันเนาะก็ตี 3ตี 4เนาะซั่วสิได้ฝันมันนอนบ่ค่อยอยากหลับปานใด
แม่นครับ
มันอันนี้บัดนี้อัน ก็เลยอันฝันว่าอัน พุ่นน่ะไปนั่งอยู่กองสลากพุ่น
ได้เข้าไปทางในอยู่เลยแม่นบ่
เข้าไปทางในไปเห็นหกนางยืนอยู่
อืมเห็นหกนางยืนจับปิงปองอยู่เลยแม่ติ
จับปิงปองจับพร้อมแต่สิโซ่เลย
เออแต่ตัวเลขเห็นบ่ตัวเลขบัดนี้
เห็น
บ่มันเป็นตัวใดล่ะแม่
จับจรอเจแลอยู่สินบ่
อืม
จับจรอเจแลอยู่แม่ก็เข้าไปนั่งต้นหนาเขาเขาไปยืนอยู่ต้นห่านพุ่นเนาะเวทีเขาพุ่น
เตรียม เออ เตรียมแต่โซบลูกปิงปองอย่างเดียวเลยแม่นบ่
สิโซ่อย่างเดียวแต่ว่าสามตัวหน้าน่ะเขาบ่เว้าเขาเว้าตั้งแต่สามตัวหลัง
อืม
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกว่าซั่นเขาก็ไขออกแม่นบ่
เออ
เขาก็จับโซ่จังสินบ่
จับโซ่มือลูกปิงปองเลย
415
415
415 415จังซี่อันตัวหน้าน่ะสามตัวหน้าจักมันหยังเขาบ่เว้าแหม
บ่เห็นให้บ่เฮ็ดให้เห็นเลย
บ่ ว่าก็สะเดิดล้นแล้วบ่ค่อยฝันเกิดเป็นชีวิตจิตใจมาปานนี้บ่ค่อยได้ฝันเข้ากองสลากจักเที่ยเนาะ
อืมเนาะ
บ้านนี้กับหัวเมียขึ้นก็เศร้าได้ตาหมากปากกากูอยู่นี่ตัวว่าซั่นเขียนล้นแล้ว
โอ้
เป็นเบิ่งยายแต้มผู้เพิ่นตายล่ะนะ
เออ
อันบ้านหนองไผ่ ไปปล่อยอยู่ฝุ่นแซวสะอยู่ฝุ่นเขานำตะพื้ตะพื้
ปล่อยเออปล่อยมาแล้วแม่นบ่
ปล่อยแล้วเจ้าของบ่ทันได้จักตัวปล่อยแล้ว
<laughs> บัดนี้ ไอ้ไข่ไปไหนไอ้ไข่ก็ยืนเฮียงข้างนำกันอยู่นั่นบ่
ไอ้ไข่บ่
แม่นที่ไปนำกันน่ะ
เราไปส่ง
ไปส่งซื่อ
แล้วถ่ายอยู่เครื่องบินผิดผู้ใดบ่เห็น้
ๆโอ บ่เห็นต่อไปเลยแม่นบ่
ต่อไปบ่มีความฝันบ่มีไอ้ไข่
อ๋อ แต่เวลาเราพาไปเอาโชคแล้วเนาะ
สิแม่น
ไปเอาโชคไปตัวเลขก็ว่าได้
ส่วนกันว่ามันส่วนกันมันคนอีหลีส่วนกันเว้ย
เออ เนาะ
บัดนี้เมื่อเพิ่นห่อข้าวต้มบัดนี้เพิ่นเป็นบุญหาญาติกันอีกละบ้านหนองไผ่นี่
ครับ
ผู้ใดเห็นหน้าแม่ทุ่มเลขได้เลขตัวใดงวดนี้ได้เลขตัวใดปล่อยไปเลย
เสียงดีครับเนาะ
5เอ้ย415ไปเอามาแตะกองสลากว่าซั่น เอาแซวสะเลยบาดนี้พอดีลอตเตอรี่เขามาสองแผงบาดนี้
415 415
โอ้ยแม่กับลูกแล้วสิเป็นวินตายหาลอตเตอรี่ตัวนี้ให้เขา
เออ เออ
โชคดีอีนึงเลยตรงๆบาดนี้ ใบใดติด15เอาเรียบเกลี้ยงแผงเลย
อืมครับ เนาะ ก็ฝันดีตัวซั่นเนาะแม่คันว่าฝันจั่งซั้นคือดีเลยล่ะไป
อันคือ
แต่บัดนี้หลังจากนั้น ที่ว่าได้ตัวเลขตัวนี้มาแล้วนี่ได้มาฝันมาเสี่ยงอธิษฐานมึงบ่
ฝันว่าได้ผูกควายไว้ตารางเฮียน
เออจักมาใส่คุ้ยน่ะ
อันควายเจ้าของหั่นล่ะ
อ๋อคุ้ยเจ้าของ
แม่นอันเฮียนหลังเก่าเฮียนหลังเก่านี่ ฝันเมื่อคืนวานนี้เด้อนี่เด้อ
ครับครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ เฮียนหลังเก่าตะกี้บ้านเลขที่มัน อีหยังก็ที่เฮียนหลังเก่าเฮาตะกี้
บ้าน
บ่78กับ98นี่ล่ะ
บ้านเลขที่นั่น
บ้านเลขเก่าบ้านเลขที่เก่าตั้งแต่สมัยน้อยๆอยู่พุ่น
อ๋อแต่พ่อแต่แม่มาเนาะ
พ่อแต่แม่ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับ
บัดนี้อัน ยายเลยวาจั่งซี้แนวพ่อแม่แต่ตายแต่น้อยเนาะอยู่กับยายยายเลยว่าอีน้อยมึงไปลงไปเบิ่งดูควายอีหยังมันคือห่านเฮียนแต่กูนอนบ่ได้ว่าซั่น
ครับ เออเนาะ
บัดนี้ก็เลยลงไปเบิ่ง
ครับ
ลงไปเบิ่งมันควายตัวมันน้อยกว่าหมู่หั่นน่ะมันเสียกมันขาด
อ๋อลูกมัน
บัดนี้อันเลยว่าอีแม่ว่าซั่นเอิ้นมาใส่ยายทั้งเฮียน ควายตัวน้อยๆนึงดอกมันเสียกมันขาดว่าซั่นนั่นแล้วมึงผูกไว้ว่าซั่น
อืม
มันสิไปหาห่านหมู่อีกว่าซั่น
อืมเนาะ
ก็เลยไปผูกไว้
แต่ว่ามันสิบ่อยู่ทางล่างซะว่าแม่
จังบ่
ถ้ามันอยู่ตารางเนาะ
ก็เลยไปผูกไว้
14นี่ตัวน้อยกว่าหมู่นี่คุ้ยก็เป็น4น้อยก็เป็น1
จังว่าล่ะแล้วมันสิว่ามันคันบ่แม่นก็จะสิว่ากันเด้ออันนี้ความฝัน
เออในความฝันเนาะ
ความฝัน
ก็
ตั้งแต่ฝันตั้งแต่เกิดเป็นคนมานี่ฝันเห็นตัวเลขสองเที่ยคือครั้งแรกอาจารย์ชยาเขียนใส่มือให้651
651
ออก56ฟังบ่
อืม
คุณอาจารย์ชยาปล่อยเลขอยู่พุ่นบ่ไม่ขึ้นไปเด้ออันอย่าสิว่ายายเว้าความเก่าอัน
ครับอืม เราความฝันให้ฟังความเก่าที่มันเป็นมาเนาะ
ที่มันเป็นมาบัดนี้อัน อาจารย์ชยาเขียนใส่มือให้มันบ่
ครับ
เพิ่นไปหาแม่ฮอดเฮียนพุ่นเด้อาจารย์ชยาไปในชุดขาวน่ะ
อืม ไปในฝันละแม่ติ
แม่น ก็ไปเขียนให้
อ่า
651นี่ละฝันเห็นตัวเลขอัน แบบว่ามันเข้านะ
ครับ
กับเที่ยนี่ล่ะเที่ยไปเอามาจากกองสลากนี่ล่ะ
อืมงวดนั้นมันออกหยังออก56 นั่น
มันออก 65โอ้ 56 656 แม่น
ออก56 งวดนั้นเนาะ อืม 3-4งวดมาแล้ว
แม่นแม่ก็ได้
แต่ว่ามื้อนี้แม่ได้ลอตเตอรี่หลายมื้อนี้แม่ได้หยังตัวใดแหน่
อันซื้อมั่วๆไปซั่น
บ่
ซื้อมั่วๆไป
แต่ว่าได้หลายอยู่เนาะ มันจักใบว่า
จักใบบุ5ใบบ่
มีจักสุดเนาะนี่ อ๋อ แต่ซุ่มนั่น5 415นี่451นี่ซื้อคักแล้วแม่นบ่ ซื้อหลายใบแล้วแม่นบ่
โอ้ ซื้อได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว หน้าเขาเอาหลังเขาเอา
แต่ว่าห้องท่องไว้หลายหลายใบแล้วเนาะ
อยู่เฮียนมีอยู่4ใบ
นี่แหละครับเลขลอตเตอรี่แม่ทุ่มเนาะเพิ่นก็ซื้อ ก็ซื้อหลายหม่องหลายตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นก็กันไว้หม่องละใบสองใบ
ซื้อหลายหมอง เออ
มี8มี08มี72 ก็ หลายตัวอยู่ นี่แหละครับ
แต่ว่าเลขอัน เลขว่าเห็นพ่อจำอันย่าง ยืนห้อยปากทางแม่ตี77
77เตี้ย
77แต่ว่าบ่คือมันสิมา90ก็บ่จักเพราะว่าอันแม่เพิ่นไปตีเอาเพราะว่าอัน
เดี๋ยว
พ่อจำแล้วย่างไปแม่นบ่
เห็นมันยางอ้อมนี่ปากสั่ง
เออย่างอ้อมอ้อมอยู่หั่นแต่ว่าเราสิขวบมาพี่เราก็บ่กล้าขวบเพราะว่าอันองค์ปู่องค์ย่ากันทางเราอยู่หั่นเราก็เลยคืน
ครับ
ไปทางนี้ก็ไปติดโตอยู่นี่บ้านนี้ องค์ปู่องค์ย่าเนาะอัน ก็เป็นรูปปั้นของพญานาคแม่นบ่เพิ่นก็น้ำเจ็ดอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับ
แม่ก็เลยหาโอ้แม่ก็เลยมัก77นำหา 77มันบ่ได้เดียวนี่
อืม เจ็ด
นั่นล่ะหาแม่น
แต่ว่าผมมักนำเรียกอัน514 415นี่
เออ
415นี่มักนำแม่อยู่ ให้มันออก
โอ้ยอันแม่นวลเราไปหาฮอดบ้านอันฮอดอุดรบ่มี
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีเลยแล้วไปได้ใบหนึ่งไปได้อยู่ไสบุ เราไปถามหาเลขตัวนี้ล่ะ415นี่มีบ่ว่าซั่น เขาว่าบ่มีว่าซั่นเบิดแล้วเบิดตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่ว่าซั่นเราเลยแกล้งถามว่าเอาเลขมาแต่ไส
อืมครับ
ผู้ใดปล่อยเลขตัวนี้ว่าซั่น
อ่า
อันเขาเจ้าเลยว่าจักว่าซั่นจะแม่นไผว่าซั่นอัน ซื้อนำเขาเจ้าไปเขาเจ้าว่าเลขอีหยังบุว่าซั่น
ครับ
นี่นวลเราสอนให้ฟังหมู่บ้านเราก็ไปหา หมู่บ้านนี่ไปหา
ครับเอาซั่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ลองเสี่ยงลอง
ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อคันบ่แม่นก็อย่าว่ากันอันนี้ความฝัน
นี่เบิ่งเดี๋ยวมันแม่นมัน หยังนำแม่ทุ่มเนาะความฝันเพิ่น
จ้าหาแม่น
เพิ่นฝันไปกองสลากว่าซั่นไปกับอันไอ้ไข่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ เออ
ไปเอาตัวเลข
หมายเลขเครื่องบินหมายเลขเครื่องบินก็อัน380
หมายเลขเครื่องบิน 380แต่ว่าเห็นอัน
จ้า เห็นอยู่ลูกปิงปอง
กองสลากเขายกปิงปองอัน เห็น415
45เออ415
415เนาะครับ
จ้า
ครับก็ขอบคุณพี่แม่ทุ่มหลายๆเด้อ
จ้า
ครับที่ให้แนวทาง
จ้าจ้า
เป็นแนวทางสำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับขอมาเบิ่งมาชม
จ้า
ใส่ความพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ
เออ
ขอขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ
จ้า
กราบสวัสดีครับ